สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอุปกรณ์เสริมแต่งหรือ พวกของแต่งรถนะครับว่ามีความคุ้มครองอย่างไรบางท่านก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะมัน บางที่ก็จ่ายบางที่ก็ไม่จ่ายแบบไหนอย่างไรกันนะครับก็อุปกรณ์เสริมแต่งอย่างที่เราเห็นกันทั่วๆไปครับ เช่นถ้าในรถกระบะก็จะเห็นเป็นเนี่ยแหละครับหลังคาบ้างรั้วบ้างนะครับหรือถ้าเป็นรถแต่งนิดนึงก็จะเป็น Kevlar หรือคาร์บอนอย่างที่เห็นนั่นนะครับถ้าเป็นรถเก๋งก็จะมีพวกล้อแม็ก นะฮะโทโบสปอยเลอร์สเกิร์ตต่างๆนะครับรวมๆกันก็บางคันก็เป็นแสนละครับ เอาละครับเคสแบบนี้เนี่ยท่านผู้ใช้รถท่านผู้เอาประกันก็คงจะเคยประสบปัญหานะครับว่าเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บนะฮะ จะมีการจ่ายพวกอุปกรณ์เสริมอย่างไรบางที่ก็ ไม่จ่ายนะครับหรือไม่ให้เลยบางแห่งก็ คุ้มครองนะครับบางแห่งก็ เหมือนจะคุ้มครองแต่ว่าก็ จ่าย ในวงเงินที่ไม่มากอันนี้เดี๋ยวผมมีคำตอบให้ฟังนะครับ อะไรบ้างล่ะครับที่จัดว่าเป็นอุปกรณ์เสริม ก็คือสิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับกับตัวรถที่ไม่ใช่ของที่เป็นมาตรฐานโรงงานก็คือหมายความว่ารถออกมาเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ใส่ถังก๊าซเข้าไปแบบนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมทั้งสิ้นครับ ดังนั้นสิ่งที่มาเพิ่มเติมใหม่ให้กับตัวรถ ที่เราซื้อมาอันนี้จะมีมูลค่ามีราคาทั้งสิ้นจึงทำให้ราคารถยนต์คันนั้นๆมีการปรับราคาขึ้นตามมูลค่าของอุปกรณ์เสริมซึ่งเป็นมูลค่าจริงของ ทรัพย์สินหรือตัวรถนั่นเองครับ ปัญหาแรกก็คือเมื่อมีการแต่งเติมเสริมแต่งเข้ามาเต็มสูบแบบนี้นะครับบางครั้งเนี่ยเป็นแสนๆแบบนี้ บริษัทไหนบ้างครับที่รับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับเพราะว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยก็ไม่ได้รับทุกบริษัทนะครับสำหรับรถที่มีอุปกรณ์เสริมมากๆแพงๆแบบนี้นะครับ กรณีแบบนี้นะครับถ้าเราเจอตัวแทนที่เขามีประสบการณ์สักหน่อยหนึ่งเขาก็จะขอนะฮะราคาของอุปกรณ์เสริมต่างๆมาแล้วก็ขอรูปสักใบหนึ่ง ส่งให้กับบริษัทประกันภัย เพื่อประกอบการพิจารณาว่ารถรุ่นนี้เนี่ยรับหรือไม่แล้วรับเนี่ยมีการคุ้มครองอุปกรณ์เสริมแบบไหนอย่างไรนั่นเองครับ
ครับเมื่อบริษัทประกันภัยรับเอาประกันแล้ว ก็จะแบ่งเงื่อนไขความคุ้มครองออกเป็น3แบบดังนี้นะครับ
แบบที่1ก็คือการคุ้มครองอุปกรณ์เสริม ตามราคาของมาตรฐานโรงงานที่ติดมากับตัวรถ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายต่อ แบบที่ 2 ก็คือคุ้มครองอุปกรณ์เสริมภายในวงเงินที่กำหนด บางบริษัทก็จะให้วงเงินไม่เกิน 20,000 บาท บางบริษัทก็จะให้วงเงินไม่เกิน 50,000 บาท แบบที่ 3 ก็คือคุ้มครองตามความเสียหายจริง แต่ไม่เกินทุนประกัน โดยนับรวมเอามูลค่าของอุปกรณ์เสริมต่างๆ เหล่านั้นเข้าไปในทุนประกันด้วย และมีการซื้อเบี้ยเพิ่มเติมอาจจะไม่กี่ร้อยบาท ก็ คุ้มครองแล้วนะ แต่อุปกรณ์เสริมบางตัว เช่นคาร์บอน แคปราแบบนี้ก็จะมีเงื่อนไขในการคุ้มครองที่ไม่ให้ความคุ้มครองเป็นต้นครับ ดังนั้นก่อนที่จะซื้อ ประกัน รถยนต์ควรที่จะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมแต่ง ถ้าหากว่ารถเรามีอุปกรณ์เสริมแต่ง ว่าได้รับความคุ้มครองหรือไม่อย่างไรในวงเงินเท่าไหร่ การถ่ายรูปรถการตรวจรถ ไม่ได้หมายความว่าอุปกรณ์เสริมแต่งที่อยู่ในรูปรถ ที่เราถ่ายไปจะคุ้มครองทั้งหมดนะครับ ถ้าหากไม่มีการบันทึกหรือจดแจ้ง หรือทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าจะมีความคุ้มครองอย่างไร เอาละครับ ยังไงก็ผมเป็นแอดมินกลุ่มของ กลุ่มรู้ทันประกันภัย และเพจรู้ทันประกันภัยนะครับ ช่วยติดตามทั้งเพจและกลุ่ม รวมถึงช่อง YouTube อาจารย์สุธีโพธิ์ทองช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ